J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ กับคุณครูจ๋าเองนะคะ บทเรียนของเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับอาหารและเครื่องดื่มค่ะ เด็กๆชอบทานอะไรกันบ้างคะ มาลองดูกันนะคะ ว่าอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้มีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าอาหารและเครื่องดื่มมีคำศัพท์อะไรบ้าง Food อาหาร Drinks เครื่องดื่ม เด็กๆชอบดื่มน้ำอะไรกันบ้างคะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าชอบดื่มน้ำอะไร Sausage ไส้กรอก Fried rice ข้าวผัด Noodles ก๋วยเตี๋ยว Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Fried chicken ไก่ทอด Pizza พิซซ่า ชอบทานกันใช่ไหมล่ะคะ Omelette ไข่เจียว เห็นรูปนี้แล้วนึกถึงข้าวสวยร้อนๆนะคะ ท่าทางจะอร่อยน่าดูเลยค่ะ Sandwich แซนด์วิช Water น้ำเปล่า Coffee กาแฟ Orange juice น้ำส้ม Milk นม Soft drink น้ำอัดลม Lemonade น้ำมะนาว Iced tea ชาเย็น ต่อไปเรามาฝึกพูดประโยคกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราชอบ เราจะต้องพูดว่าอะไร ง่ายๆเลยค่ะ แค่พูดคำว่า I like ให้เด็กๆดูรูปสามรูปนี้ แล้วเรามาพูดประโยคไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ภาพแรกค่ะ I like fried chicken. I like sandwich. I like hamburger. แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบอาหารเหล่านั้นล่ะ จะต้องพูดว่าอะไร ง่ายๆค่ะ แค่คำว่า I don't like เรามาฝึกพูดประโยคกันนะคะ I don't like omelette. I don't like coffee. I don't like fried rice. ต่อไปให้เด็กๆลองตอบกันดูนะคะ ว่าถ้าเจอคำถามถามว่า What food do you like? นักเรียนจะตอบว่าอะไร ฝึกตอบกันนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ เรามาลองฝึกทำใบงานกันนะคะ ตอบได้ไหมคะ ว่าคืออะไร เฉลยค่ะ มันคำตอบคือ jam ข้อต่อไปกันเลยค่ะ เฉลย ชีส ถูกไหมคะ แล้วนี่ล่ะคะ คำตอบ water ภาพนี้ค่ะ coffee คำตอบค่ะ orange juice ตอบถูกกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราไปร้องเพลงกับเต้นเพื่อขยับร่างกายกันเถอะค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ I like chicken, I like fish, I like ice cream. What's this? This is juice. This is juice. Uh oh, uh oh, uh oh. I like chicken, I like fish, I like ice cream. What's this? This is juice. This is juice. Uh oh, uh oh. I don't like juice. I don't like juice. โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ลุกขึ้นมาขยับนะคะ เชื่อจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ เชื่อจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนค่ะ บาย
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And